มาแล้วค่ะตัวแม่
พูดอีกแล้วหนูคะ เรามีเพศอีกเพศหนึ่งคือเป็นเพศหญิงนะคะ
ตอนนี้กี่เดือนแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่
7 เดือนค่ะ
7 เดือนถ้าสมมติเราไปอัดรายการดึกๆดื่นๆเพราะตัวเองก็เป็นคนที่ทำงานตลอดลูกอยู่กับใคร
ก็คุณอานอนด้วยก่อนพอเรากลับมาคุณอาก็ออกไปนอนข้างนอก
สลับกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เริ่มฝึกให้เขานอนยาวการฝึกก็คือหักดิบไม่ให้กินนมกลางคืน
คำถามที่อยากจะถามคือในอนาคตน่ะ
ค่ะ
เด็กคนนี้โตขึ้นมาจะบอกไหมว่าใครคือพ่อคือแม่เขา
จะบอกตั้งแต่เด็กเลยค่ะเราจะเป็นเล่านิทานให้เขาฟัง
ยังไงคะ
ก็แบบว่า เหมือนเขาเป็นเด็กที่โชคดีในความรู้สึกแล้วอย่างหนึ่งเขาก็ยังอยู่กับพ่อเขา แล้วเดี๋ยวพ่อทางฝั่งแม่แม่แบงค์เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะลองดูให้นะคะถ้าเกิดได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้แม่ก็คือเรายังมีพ่อเขาสำรองไว้ ตลกหนูมีพ่อแม่ตั้งเยอะ ดีจะตายเนี่ย หนู ป้าให้กินนมป้าไม่ได้บอกแม่ทำเอง หนู
วางอนาคตไว้ให้เด็กคนนี้ยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวจะมั่นกับลูกของเป้ย จริงอยากได้ลูกสาวนะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าพ่อแม่แท้ๆเขาขอลูกคืนเนี่ยหอมจะให้ไหม
หอมจะด่าไม่ได้ แต่น้องชายอ่ะไม่หรอกน้องชายคือรักแล้วก็น้องชายก็เห็นแล้วว่าเราอ่ะเลี้ยงจริงๆแล้วก็แม่เขาเองเขาก็เกรงใจเหมือนกันที่จะมาช่วยเลี้ยงเขาก็บอกว่า you บอกไอได้นะถ้า you ต้องการให้ไอแบบมาช่วยเลี้ยงอะไรเขาก็กลัวว่าเราจะคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับก่อน
กี่ขวบแล้วคะ
1 2 3สวัสดีครับ
กี่ขวบคะ
11 เดือนเองค่ะ
11 เดือนยังไม่ขวบนึง
ยังขวบหนึ่ง
ระวังนะคะจะโชว์นะคะ1 2 3ผมไม่มีเลย
จมูกมาหมดแล้วอ่ะ
นี่น้องวิน
เป็นถือว่าเป็นความสุขที่คุณได้รับกันมา
ใช่ค่ะมันความสุขที่ไม่เคยเจอเลยค่ะแล้วไม่คิดว่ามันจะมีความสุขมากขนาดนี้อ่ะเมื่อก่อนอย่างคิดเลยนะคะว่าไม่เอาไม่มีลูกดีกว่าคือเราก็ไม่ได้สวยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างฐานะเราก็ไม่ได้ดีมากเรากลัวที่จะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีแล้วกลัวจะส่งเสียลูกให้เรียนได้ไม่สูงอะไรเงี้ยกลัวมากแต่พอมีแล้วอ่ะ ตัดสินใจมีแล้วมันมีแล้วรู้สึกว่าโหเราไม่น่าคิดแบบนั้นอ่ะเราน่าจะมีเร็วกว่านี้ใช่
เราเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคุณจะเชื่อไหมว่า11 เดือนตั้งแต่เด็กคนนี้เกิดมาพ่อ ทำหน้าที่ไม่ได้ต่างจากแม่เลยยังไงบ้างหน้าที่ของคุณที่ดูแลลูกคนนี้
ช่วงที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาว่าเหมือนจะเป็นครูคนแรกของผม เวลาเขาทำอะไรผมก็ต้องตามเขาตลอด เพื่อที่เราจะได้ทำได้ อาบน้ำ ทายาให้ลูกเป็นผ้าอ้อม
คือทุกอย่าง
เราต้องเป็นมือ
เอานมไปแช่แล้วก็มาป้อนนมลูกอะไรเงี้ย
เราตั้งใจแต่แรกแล้วว่าถ้าเรามีลูกเราจะเลี้ยงเอง
ดีค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
สวัสดีนะกิ๊กสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีนะมดดำครับสวัสดีครับ เติมพลังเผื่อลูกเหนื่อยนะครับนี่กินช็อกโกแลตไม่ได้นะ กินช็อกโกแลตไม่ได้
ตุ๊กตามากเลย
เนาะไม่แค่ขี้โม้สิลูก นี่นะฮะเราจะไม่สยบ
ดูความบ้องแบ๊วของมันสิ
ใช่
ครับผม
เอามาจากไหนไม่รู้ความบ้องแบวความ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
3 ขวบ 4 เดือนครับ
3 ขวบ 4 เดือน
ใช่ครับผม
ดูดิ
พ่อเสร็จแน่ๆ
เสร็จเลยครับผมเสร็จเลยฮะโอ้โห
เลี้ยงยากไหมเจ
ไม่ยากครับสนุกสนาน
ไม่ยากแต่ก็ต้องมีแรงเยอะๆไว้วิ่งตาม
พอเจอ daddy กับ mommy ใครดุกว่ากัน
daddy
daddy mommy ดุกว่าเยอะเลยลูก นี่ระบายสีไม่ระบายสีไหม
ว่าเด็กคนนี้เชื่อไหมกลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตเลย
ใช่ครับพี่มดดำจากพ่อไม่พ่อนี่แบบอย่างที่บอกถอดเสื้อกันแล้วอะไรก็แล้ว ก็ประมาณนี้ฮะลูกนี่กระโดดน้ำตูมเดียวมีอยู่คลิปหนึ่งเป็นล้านวิวใช่ครับ
จากคำว่าอีเวนต์อีพ่อไม่เคยรู้จักอีเวนต์มานมนาน
เลยครับ
ไม่มีอีเวนต์จะออก
นานมาก
พ่ออยู่แต่ในป่าละคร
ถ่ายละคร
พ่อก็ต้องไปอยู่แต่ในป่า
ใช่ตลกก็ตัวอะไร
ตัวร้ายกระโดดอยู่โอ้โหตามชนบท
ใช่ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่
พอมีลูกได้เข้าห้างได้มาอีเวนต์นี่ใช่ครับใช่ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปเลยเนาะ
เปลี่ยนมากครับพี่กิ๊กคือคนละเรื่องเลยคือแบบอีเวนต์เราก็จะเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ได้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะโชคดีมาก
รู้สึกไหมว่าลูกคือเป็นแบบเหมือนตัวนำโชคเลยเนาะ
ลูกเลยครับไม่รู้สึกเลยครับ
คนมีลูกแล้วโชคดีนะ
มีอยู่วันนึงไอ้จิมมาคุยจิม ฉันเป็นพิธีกรมาเกือบ20 15 ปีอ่ะ มึงเป็นคนสนิทฉันเนี่ย ฉันไม่เคยสัมภาษณ์มันนะ แต่เวลามันมี
คอยเจ
แต่ตั้งแต่เด็กวิ่งได้เท่านั้นแหละแกมารายการฉันเป็นมาเรียกเลยนะ
ใช่นี่ก็เพิ่งเจอพี่เวลาบอกฉันเรียกแกมาเองแหละได้มาได้เอาลูกมา
น่ารักจริงๆก็แปลกแล้วก็น่ารักจริง
กลายเป็นแบบเป็นตุ๊กตาแบบคนรู้สึกว่าทำไมเด็กตุ๊กตาจังเลย
ลูกเขาก็มีพลังดึงดูดได้แบบพี่ๆเอ็นดูนะ
แต่ว่าพอดูแล้วพอเจมีอยากเข้าวงการเพราะหน้าตาน่ารักขนาดนี้
ก็ทำงานตั้งแต่
6 เดือน
6 เดือน
อ๋อเหรอทำอะไรบ้างคะ
ไปถ่าย
เป็นถ่ายรายการเนาะ
The Return of Superman Thailand ครับเป็นภารกิจ พ่อเลี้ยงลูก 48 ชั่วโมงใช่เป็นเรียลิตี้นะฮะก็คือสนุกมากแล้วลูกก็ได้แฟนคลับจากรายการนั้นแบบมหาศาลเลย
เขาบอกพลอยเจนมีความสามารถพิเศษหลายอย่างเลย
ใช่ฮะ
มีอะไรแบบเด็กคนที่ทำอะไรเยอะมาก
คือเขาจะเป็นสายกีฬาอย่างว่ายน้ำเนี่ยตอนนี้ก็ดำน้ำได้เกิน 10 วิละ
โอ้ก็เก่งนะเพราะเพิ่ง3 ขวบกว่าเอง
ใช่ฮะสามารถกระโดดดำน้ำและเก็บพวกสิ่งของแบบว่าที่เป็นทุ่นปลาอะไรเงี้ยคือดำน้ำลงไปเก็บได้2 มือคือสบายมาก
ลูกฉันยังไม่ได้นะ3 ขวบกว่าเนี่ย
ครับคือเด็กแต่ละคนก็แต่บางทีอย่างอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะด้อยกว่าน้องคนอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะลูก
ตั้งแต่พลอยเจมาความเปลี่ยนไปความอ่อนโยนของสามีคุณ
โอ้โหเขาคือถ้าตอนที่เขาไม่มีลูกเราต้องบอกว่าถึงเขาจะเกเรอะแต่คือที่เราคบมาตั้งแต่เป็นแฟนกันนิสัยจิตใจคือเขาเป็นคนจิตใจดีเขาเป็นคนชอบทำบุญเขาเป็นคนขี้สงสารคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิตใจเขาดีเลยล่ะถ้าแบบไม่ได้แบบติดว่าแบบว่าเราอยู่กับเพื่อนเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบไม่แปลงร่าง
เป็นคนสุภาพอ่อนโยน
มากค่ะมากแล้วก็พอมีลูกเนี่ย ไม่เหลืออะไรเลยนะไม่เหลืออะไรหมายความว่าความแบบ สำมะเลเทเมาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดไปเลยเขาแบบให้ลูกเป็นที่หนึ่ง
คนนี้ภูมาครับ
มีการฉายแววเป็นศิลปินยังไงบ้างโชว์มีอะไรมาโชว์
วันนี้อะไรจะมาโชว์
เต้นโชว์ใช่ไหมครับวันนี้ภูมาเต้นโชว์นะครับ
ใครจะร้อง
จะร้องเพลงโชว์
วันนี้จะร้องเพลงโชว์
วันนี้จะร้องเพลงโชว์
จะร้องเพลงอะไรครับ
เพียงชายคนหนึ่ง
เพียงชาย
คนหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
เสียงปรบมือให้หลานหน่อย
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง ที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น เพราะแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่
เคยต้อง
การเพียงใด
นี่เป็นรายการแรกเลย
ปกติจะเป็นตัวใหญ่
ปกติเป็นตัวโตที่ร้องใช่นี่รายการแรก
ร้องเพลงพ่อได้กี่เพลงครับ
ได้กี่เพลงครับ
5 เพลงเดี๋ยวลองเจ้าทุยดิ
เจ้าทุยอยู่
เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหนโอ้โอ้เร็วไป
อยู่ไหน
ไหนอ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะลูกไหนเจ้าทุยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ไหน
เป็นควาย ขอดูตัวต่อบ้างขอดูตัวต่อบ้างขอ music หน่อยค่ะ
ส่องแสง ยังแต่อายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แล จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าคือละไปละนาคำ
แม่เอ้ยเตรียมตัวเลยแม่เอ้ย เตรียมตัว
เลย
ตัวอะไรไม่แห้ง
ไม่ต้องบอกเลยเป็นลูกใครดูปากสิ
ใช่ไหม
ปากปีเตอร์คอปไดแลนด์เนี่ย
เนอะ
ไหนยิ้ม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 แรงยิ้มแรง
ขวบแล้วครับ
6 ขวบครับ
มานั่งก่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้รู้เรื่องด้วยนะ
เรียนชั้นอะไรแล้วครับลูก
ชั้น 2
อนุบาล 2อนุบาล 2หรือ
อนุบาล 3แล้ว
เดี๋ยวเอาไปจูนก่อนไหมจูนก่อนไหม
จูนก่อนจูนก่อน
จูนก่อนจูนก่อน
จูนแล้วเป็นไงบ้างฮะ
พัง
ใครสอนเล่นมุกอ่ะ
ผมก็จะคอยฝึกฝนลูกไปตลอดคนนี้มันเหมือนมีแววพี่มดดำคือป้อนมุกป้อนอะไรไปนะเขาเล่นได้
ถามจริงๆจากกัว
จากกัวเล่นตลกได้ไหมครับ
ตลกเป็นไหมลูก
ได้ครับ
สีเหลืองนี่อะไร
Yellow
สีแดง
เย็นตาโฟ
สีแดงอะไรเย็นตาโฟอ่ะ
เอาก็เย็นตาโฟมันเป็นสีดำยังไง
แทง
นี่โอ้นี่สอนทำมือเลย
มีฝึกช็อปด้วย
ไหนลองมุกอื่นสิลูก
อย่างมะม่วงนี่อะไร
Mango
ควาย
buffalo
มีด
อีโต้
โอ้ยสาวๆสวยๆ
โอ้บักแตงโม
มีแต่งด้วยนะแต่งด้วยมีเต้นได้ด้วยนี่ได้ข่าว
อ๋อเต้นได้ฮะ
เอาไหนโชว์หน่อย
ดู step เลยไหมฮะ
ดู
โมโหลีมาแล้วครับ
มาเลย
เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นคุกฟ้าบ่เป็นเช กระเดืองละกะลำละกะลำแม่เอาหลอกเป็นลมที่ตีเดินร้องห้องใส่เป็นที่บ้านอยากไล่เอิ้นคอยเอิ้นนาง หาลังจะโยนตาเบื่อมา แถมโยงว่าบักนักดนตรีใหญ่ ลอง
โอ้ยเก่งมากเลย
พ่อบังคับหนูชอบไหมลูกพ่อสอนให้ทำอย่างนี้หนูชอบไหม เวลาไงหลังจากเลิกเรียนเขาจะสอนเขา
คือถ้าเราอยู่กับเขาเนี่ยเลิกเรียนมานั่งกินข้าวนั่งอะไรเหมือนจะสอนมุกไปด้วย
ตั้งแต่เขาอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ประมาณ3 ขวบ
3 ขวบคุณก็จะเริ่มโยนมุกให้กับเขา
ใช่ครับมุกคำกับสับแสลงอะไรที่มันเป็นมุกหลอกแกอย่างเชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ลำพูน
ลูนพำ
อูตาลาดิด
อีด
เป็นอะไรครับเนี่ย
หมดลมครับ
มีแววจะเข้าวงการไหม
ใช่ก็ผมว่าเขาไปพาเขาไปเล่นละครหมอยาพระฉลงเขาเล่นอย่างพี่ชูบอกว่ามันไม่มีบทไม่มีอะไรก็ลองเล่นกับเขาดูก็ซ้อมๆกันไปเอ็งทำเสียงไก่ได้ไหมไก่มันร้องยังไงไก่ร้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ็งทำเสียงเป็ดได้ไหมเป็ดมันร้องยังไงเป็ดร้อง
กาบกาบ
เอ็งทำเสียงหมาได้ไหมหมามันร้องยังไงหมาร้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย หมาอะไรร้องเอ๊ะเอ๊ะ
เอาก็หมามันกินไก่ไปแล้วไง
แผ่น เอ้ยน่ารัก
อิ่มอกอิ่มใจกันสุดๆเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเห็นแล้วเอ็นดูเอ็นดูถ้าน่ารักแบบนี้อยากมีอีกสักโหลสองโหลเลยนะเนี่ย
ตัวแม่